นี่ค่ะหลังจากที่เราพักจนเย็นแล้วนะเดี๋ยวมาแกะดูความนุ่มข้างในกันค่ะเย็นแล้วก็ยังนุ่มอยู่นะ นี่ค่ะเดี๋ยวเรามาดูความนุ่มนะคะ นี่ค่ะนุ่มเลยนะแล้วก็นิ่มค่ะไม่ต้องกลัวแข็งนะคะ จบครบเรื่องงานครัวทำกินทำขายอิ่มอร่อยประหยัดไปกับช่อง Asia Food Secret ค่ะสวัสดีค่ะกลับมาพบกับอุ๋ย Asia Food Secret นะคะวันนี้นะอุ๋ยก็จะพามาทำขนมเทียนไส้เค็มค่ะก็ใกล้จะถึงเทศกาลไหว้ตรุษจีนแล้วนะเรามาเตรียมทำขนมเทียนใช้ไหว้ในเทศกาลตรุษจีนนี้กันนะคะเราจะใช้เป็นถั่วเขียวเลาะเปลือกแบบนี้นะวันนี้อุ๋ยใช้ของไร่ทิพย์นะก็500 กรัมค่ะ เทลงไปเลยค่ะแล้วเราแช่ไว้1คืนค่ะ ใส่น้ำลงไปเลยนะปริมาณน้ำนะให้ใส่เขาท่วมนะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะบวมน้ำอีกนะให้สังเกตค่ะเราเอามือจุ่มลงไปเลยค่ะให้อยู่ที่ประมาณ1ข้อนิ้วของเรานะค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาทำกันตอนเช้านะหลังจากที่เราแช่ไว้1คืนค่ะให้เรานะนำไปล้างค่ะอุ๋ยจะล้างจนกว่าน้ำเขาจะใสนะให้ล้างสัก 2-3 น้ำนะให้เราเนาะพักค่ะสะเด็ดน้ำนะ นี่ค่ะให้ใช้ผ้าขาวบางค่ะผ้าขาวบางเนาะเขาก็จะมีหลายชนิดเนาะหลายแบบค่ะแบบหนาแบบบางนะวันนี้ค่ะถ้าเกิดเป็นแบบบางนะอุ๋ยแนะนำค่ะให้เราพับเป็น4ทบเนาะหรือถ้าเกิดใครมีแบบหนาก็สามารถใช้ได้เลยนะอันนี้อุ๋ยจะค่อนข้างที่จะบางค่ะอุ๋ยก็จะพับสัก4ทบค่ะแล้วเราก็ค่อยใส่ถั่วลงไป แล้วเราก็ทำรูตรงกลางให้เขาหน่อยค่ะ ประมาณนี้นะแล้วเราก็ห่อค่ะ อย่างนี้แล้วไปนึ่งกันค่ะช่วงที่เรารอนึ่งถั่วค่ะเรามาทำส่วนของหญ้าฉิวขักค่ะ มันจะหาซื้อได้ตามพวกร้านขายของชำนะพวกตลาดสดค่ะ ถามว่าราคาแพงไหมราคาค่อนข้างที่จะแพงแต่ปริมาณจะได้เยอะค่ะก่อนที่เราจะนำมาแช่น้ำนะให้เพื่อนค่ะเลือกไอ้ส่วนที่เป็นก้านแข็งๆออกนะ อันนี้ผมก็เลือกมาเรียบร้อยแล้วค่ะให้เราดึงออกค่ะแล้วให้เรานำมาแช่น้ำไว้เลยค่ะปริมาณของหญ้าฉิวขักตัวนี้นะอุ๋ยใช้20 กรัมค่ะ ขีดหนึ่งนี่ก็ได้เยอะมากเลยค่ะ นี่เราก็จะใช้ประมาณ20 กรัมแล้วก็แช่น้ำค่ะเพื่อให้เขา อมน้ำนะแช่ไว้เลยค่ะ หลังจากที่เราแช่เนาะจนอมน้ำแล้วนะบวมน้ำแบบนี้แล้วค่ะให้เรานำไปล้างทำความสะอาดเลยค่ะ2รอบอุ๋ยแนะนำค่ะเราล้างนะให้ใช้วิธีการโกยขึ้นมาค่ะเราอย่าล้างโดยการผ่านกระชอนนะเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะมีเม็ดทรายติดมานะให้เราใช้โถปั่นเลยค่ะแล้วเราเติมน้ำค่ะ400 มิลลิลิตรนะแล้วใส่ หญ้าฉิวขักนะลงปั่นเลยค่ะ นี่ค่ะหลังจากที่เราปั่นละเอียดแล้วนะให้เราเทค่ะใส่ในหม้อเลยค่ะเราก็จะได้แบบนี้แล้วนะ ให้เราใส่น้ำตาลมะพร้าวค่ะ600 กรัม แล้วเราก็ใช้ช้อนเนาะบี้ค่ะ เพื่อให้เขาละลายนะ สำหรับหญ้าฉิวขักนะ ใครไม่มีเครื่องปั่น ก็ให้ใช้มีดสับให้ละเอียดเลยค่ะ หลังจากที่เราคนเขาเริ่มละลายแล้วนะนำขึ้นตั้งเตาแล้วเราก็คนค่ะ ให้น้ำตาลมะพร้าวละลายเลยนะ การเคี่ยวนะมันจะทำให้ส่วนของหญ้าฉิวขักของเราค่ะ สีเข้มขึ้นค่ะอุ๋ยบอกเลยค่ะว่าสูตรนี้นะ หมักแป้ง 80 โลขายมาแล้วค่ะทำมาแล้วนะบอกเลยค่ะ ใช้ใบตอง100 โลสูตรนี้เลยค่ะ เดี๋ยวนี้เนาะหม่าม้าค่ะ เริ่มอายุมากขึ้น ก็เริ่มทำไม่ไหวค่ะ ก็เลยต้องเลิกเนาะก็เลยคิดว่าน่าจะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆ ใครอยากจะทำขายหรือใครอยากจะทำทานเองเนาะอันนี้อุ๋ยทอนสูตรมาให้นะ ให้เราใช้ไฟกลางค่ะ เคี่ยว 10 นาทีนะ หลังจากครบ 10 นาทีนะ ปิดแก๊สได้เลยค่ะ เมื่อผ่านมาได้ 20 นาทีเนาะหนูก็ ปิดแก๊สได้เลยค่ะ ก็สุกแล้วเนาะเราก็เปิดผ้าค่ะ เพื่อให้เขาระบายหน่อยนะ นี่ค่ะ หลังจากที่เรานึ่งถั่วเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ นี่เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาทำไส้กันนะคะ ส่วนประกอบของไส้ก็จะมีหอมแดงค่ะ 100 กรัมนะ กระเทียมนะอุ๋ยแนะนำให้ใช้เป็นกระเทียมไทยค่ะ 80 กรัม รากผักชี 100 กรัม พริกไทยป่น 20 กรัม พริกไทยนะ อุ๋ยแนะนำให้ใช้เป็นพริกไทยเม็ดแล้วนำไปปั่นให้ละเอียดค่ะ 20 กรัมนะ แล้วก็ถั่วเหลืองซีกของเราค่ะ 500 กรัมเนาะ ให้เรานำถั่วมาปั่นเลยค่ะ แล้วเราก็นำรากผักชีมาปั่นเลยค่ะ เทเลยค่ะ แล้วเราก็นำกระเทียม แล้วก็หอมมาปั่นรวมกันได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำส่วนของถั่วก่อนเลยนะ หลังจากที่เราปั่นเรียบร้อยแล้วค่ะ ให้เราใส่ค่ะ น้ำตาลทราย 100 กรัมลงไปเลยค่ะ เกลือ 15 กรัม แล้วก็พริกไทยค่ะ 25 กรัม แล้วเราก็ผสมค่ะ ทุกอย่างให้เข้ากันเลยค่ะ เมื่อน้ำตาลและเกลือค่ะ ละลายเข้ากันได้ดีแล้วนะ นี่ค่ะ ให้เราตั้งกระทะเลย แล้วเราก็ใส่น้ำมันค่ะ จะใช้น้ำมันถั่วเหลืองเนาะ หรือว่าน้ำมันรำข้าว น้ำมันดอกทานตะวัน ประมาณ 6 ช้อนค่ะ นี่ค่ะ ให้เราใส่น้ำมัน 6 ช้อน แล้วเรารอให้น้ำมันร้อนค่ะ หลังจากน้ำมันร้อนค่ะ หอมและกระเทียมปั่นลงไปเลยค่ะ เราเจียวนะ ด้วยไฟกลางค่อยมาทางอ่อนนะ ไม่ถึงขั้นอ่อนมากนะ ให้เขาเหลืองค่ะ นี่นะ เหลืองประมาณนี้เลยค่ะ เราค่อยมาใส่ส่วนของรากผักชีลงไปค่ะ นี่ค่ะให้เราผัดจนกว่ารากผักชีของเราจะหอมนะ เมื่อ รากผักชีของเรานะหอมแล้วออกสีเหลืองอ่อนๆแบบนี้แล้วนะ ใส่ไส้ลงไปผัดเลยค่ะ เวลาเราผัดนะให้เราใช้ไฟอ่อนนะไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะไหม้นะ ผัดไปเรื่อยๆจนกว่าเครื่องทุกอย่างเข้ากันนะ นี่ค่ะเวลาเราผัดให้ใช้ไฟอ่อนนะ เขาจะมีความอุ่นนะไม่ร้อน ให้เพื่อนค่ะสังเกตดูง่ายๆเราจับขึ้นมาแล้วปั้นได้แล้วก็แปลว่าใช้ได้แล้วนะคะแบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะ ถ้าใช้ได้แล้วค่ะปั้นได้แล้วก็คือพอค่ะปิดแก๊สได้เลยค่ะหลังจากที่เราพักจนเย็นแล้วค่ะเรามานวดแป้งเลยนะก่อนเราจะนวดแป้งค่ะล้างมือให้สะอาดแล้วเตรียมอ่างผสมเลยค่ะวันนี้นะอุ๋ยจะใช้เป็นแป้งข้าวเหนียวค่ะ1กิโลนะ2ถุงนะ1กิโลค่ะ แล้วใส่หญ้าฉิวค่ะพร้อมน้ำตาลมะพร้าวที่เราเคี่ยวเอาไว้นะลงไปเลยค่ะ แล้วเราก็ ขยำเนาะให้เข้ากันค่ะ มันยังแป้งเรายังแห้งอยู่นะให้เราเติมน้ำใช้น้ำที่เราคั่วหม้อเมื่อกี้นี่ค่ะใส่ลงไปค่ะ500 มิลลิลิตรนะใส่ลงไปเลยค่ะ ส่วนของน้ำให้เราค่อยๆเติมค่ะ ให้เรานวดไปจนกว่าแป้งของเราจะนุ่มนะเรานวดไปเรื่อยหรือเขาจะนิ่มเองนะ เพราะบางครั้งการนวดแป้งค่ะเพื่อนๆหลายคนก็ใส่น้ำค่อนข้างที่ออกจะเยอะเพื่อที่จะให้เขานิ่มเร็วนะอย่างนั้นมันก็จะเป็นวิธีการที่ผิดค่ะเราต้องค่อยๆนวดและให้เขาค่อยๆที่จะนุ่มเองนะ หลังจากเรานวดจนได้ที่แล้วนะนี่ค่ะแป้งของเราเข้ากันได้ดีแล้วก็เริ่มที่จะนุ่มแล้วนะจะนุ่มและเนียนมือนะจับดูได้เลยค่ะปั้นง่ายทำอะไรก็ง่ายนะแบบนี้นะใส่น้ำมันไปเลยค่ะใช้น้ำมันถั่วเหลืองน้ำมันรำข้าวน้ำมันดอกทานตะวันได้เหมือนกันหมดเลยค่ะเทลงไปเลยค่ะ ค่อยๆเทนะ เรานวดค่ะ อุยจะใส่น้ำมันไปประมาณ300 มิลลิลิตรนะ แล้วเราก็นวดเลย นี่ค่ะแป้งของเรานี่จะนุ่มมากเลยนะตอนนี้ เสร็จแล้วค่ะ ให้หาผ้านะคลุมปิดไว้เลยค่ะแล้วหมักไว้1คืนค่ะ ต่อไปนะไส้ของเราก็เย็นแล้วค่ะเราก็มาปั้นเลยค่ะไส้จะลูกใหญ่หน่อยนะเปลือกของเราจะบางหน่อยค่ะ หลังจากที่เราปั้นเสร็จแล้วนะให้เพื่อนค่ะหากล่องนะทัพเปอร์แวร์ค่ะใส่เรียงค่ะแล้วใส่ช่องแช่แข็งหรือช่องฟรีซค่ะเพื่อให้ไส้ของเราแข็งเวลาปั้นจะได้ไม่แตกนะ นี่นะเสร็จแล้วก็เอาถุงค่ะวาง แล้วก็เรียงอีกหนึ่งชั้นเลยค่ะ ให้เราปิดฝานะ แล้วใส่ช่องแช่แข็งหรือช่องฟรีซไปเลยค่ะ นี่ค่ะ หลังจากที่อุ๋ยหมักมาได้1วันค่ะ เราจะได้แป้งที่นิ่มๆแบบนี้แล้วนะ ให้เพื่อนค่ะ ก่อนการห่อให้มานวดก่อนนะคะ1ครั้งค่ะ เพื่อให้ส่วนผสมของแป้งเข้ากันค่ะอุ๋ยบอกเลยนะ ถ้าเกิดใครได้ทำนะ ตามสูตรของอุ๋ยค่ะ จะบอกเลยว่าแป้งเนี่ยนุ่มมาก แล้วเขาจะฟูเลยนะ สำหรับการหมักแป้งนะ หลายๆคนก็อาจจะว่าต้องใส่ตู้เย็นไหมไม่ต้องใส่นะคะ สามารถไปข้างนอกได้เลยค่ะ เพราะความหวานนะ มันจะเป็นตัวช่วยค่ะทำให้แป้งของเราเนาะไม่เสียค่ะ หลังจากเรานวดแล้วค่ะ เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาห่อกันเลยค่ะ นี่เลยเห็นไหมคะ ปั้นแล้วใส่ช่องแช่ฟรีซไว้เลยค่ะ ปั้นยังไงใส่ก็ไม่แตกค่ะ มาค่ะ เตรียมจานค่ะ เทน้ำมันลงไปเลย ให้เราเทน้ำมันนะ ให้ท่วมเลยค่ะ ใช้น้ำมันเยอะรับรองค่ะว่าไม่ติดแน่ เวลาห่อค่ะ ความบางความหนาตามชอบเลยค่ะ สังเกตดูนะเนี่ยห่อง่ายห่อสบายไม่ต้องกลัวไส้แตกค่ะ นี่ค่ะ ห่อง่ายๆห่อสบายเลยค่ะ นี่เลยนะ เห็นไหม บีบยังไงก็ไม่แตก แล้วเดี๋ยวเรามาห่อกันค่ะ นี่ปั้นได้เสร็จแล้ว ให้ตัดใบตองนะ ก็คือ ตัดหัวมนๆ แล้วตัดตรงปลายนะ ให้แหลมๆค่ะ แบบนี้นะ แล้วข้างในจะเล็กกว่าค่ะ แบบนี้ ส่วนวิธีละเอียดค่ะ อุ๋ยมีทำคลิปไว้ให้แล้วนะคะ สามารถย้อนกลับไปดูได้ค่ะ หรือเดี๋ยวอุ๋ยจะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ แล้วเราก็ใช้มือนิ้วโป้งของเราเนาะกดเข้าไป2อัน แล้วก็ ซ้ายทับขวาขวาทับซ้ายได้เหมือนกันเลยค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะได้แบบนี้แล้วนะ ขนมเทียนค่ะ แล้วเดี๋ยวอุ๋ยขออนุญาตนะ ไปนั่งห่อให้จนเสร็จ แล้วเดี๋ยวเรามานึ่งพร้อมกันค่ะ ตั้งน้ำให้เดือดเลยค่ะ แล้วเราก็วางซึ้งเลย ค่ะ แล้วเรามาจับเวลาค่ะ สมัยก่อนนะ เวลาเขาจะจับเวลาค่ะ เขาจะใช้ธูปนะ หมดธูป1อันก็สามารถใช้ได้เลยค่ะ แต่ปัจจุบันนะ ธูปเขาจะมีหลายขนาดมาก ดังนั้นค่ะ เราจะไม่ใช้ธูปในการจับเวลาค่ะ ให้จับเวลาไว้เลยค่ะ 40-45 นาที มันขึ้นอยู่กับการนึ่งนะ ถ้าเกิดยิ่งหลายชั้นอ่ะอาจต้องใช้เวลาถึง1ชั่วโมงนะ แต่ถ้าเกิดกรณีที่เรานึ่งแค่ชั้นเดียวแบบเนี้ย 40-45 นาทีก็พอค่ะ นี่ค่ะ ก็ผ่านมาได้ 45 นาทีแล้วค่ะ ก็มาเปิดเลยค่ะ แล้วปิดแก๊สเลยนะ เดี๋ยวเรารอให้เย็นค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูความนุ่มนะคะ นี่ค่ะ นุ่มเลยนะ แล้วก็นิ่มค่ะ ไม่ต้องกลัวแข็งนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากติดตามช่อง Asia Food Secret ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้เวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ